นี่น้าอาง
ซึ่งผมถือผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง
น้าอางไอ้ดุย
จะเป็นครั้งแรกๆของประเทศมั้งครับ
ไอ้ดุยนี่ซีไปแล้ว
ที่จะต้องมาคุยพร้อมกัน
โดยทีมข่าวที่
ลุงหญิงกับป้าสี นี่เข้าห้องน้ำมันยังถ่ายอ่ะ เจ้าบ่าวไปเข้าห้องน้ำเลย
สวัสดีครับ ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆดังนี้
ไม่มีวิดีโอสมัยนั้น มีแต่ภาพนิ่ง จ้างไว้เหมือนกันไม่มา
2 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนอัสสัมชัญเขตบางรัก
นี่ลูกกูล โน่นโต๊ะช่างของตัน พรศักดิ์ไอ้จู
พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขันทักษะทางภาษาฝรั่งเศส
นี่
ในงานกิจกรรมประจำปีครั้งที่
ไอ้อ้วน
40 พุทธศักราช
พิธีกร
2562 ทั่วประเทศเข้าร่วมกิจกรรมรวม
วุฒิ พี่แจ๊ดนัดดา
105 สถาบันประกอบด้วยการแข่งขันต่างๆ เช่น
นี่ลูกพี่หลิวอ่ะชื่ออะไรไม่รู้
การแสดงละครสั้นภาษาฝรั่งเศส การร้องเพลงภาษาฝรั่งเศสเพลงหมู่เพลงเดี่ยว
ไปอยู่อเมริกามาแล้วนะเด็กๆเนี่ยพี่แจ๊ดด้วย
การตอบคำถามความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับประเทศฝรั่งเศสไทย บทกวีนิพนธ์ภาษาฝรั่งเศส
เนี่ยสามคนล่างเนี่ยไปอยู่อเมริกาหมดแล้ว
รวมถึงการจัดกรอบนิทรรศการ ในการนี้พระราชทานเกียรติเจ้าพระยาโกษาธิบดีปาน
ไปไม่กลับแล้วเนี่ย พิธีกร
ซึ่งสมาคมร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน
อธิพร คงพัดยืน
รวมถึงนายวัชระประยูรคำปรัชญากรจากภาคถึงการเรียนการสอนภาษาฝรั่งเศสที่พัฒนาก้าวหน้าในยุคไทยแลนด์
คู่ซีเลยเนี่ย follow กันนี่นัชชาติน้ำป้อม
4.0 ซึ่งเป็นพระวิสัยทัศน์ประการหนึ่งขององค์นายกผู้ก่อตั้งสมาคม
นี่ตัดเค้กเอามาให้แม่
จังหวัดอ่างทอง ทรงถวายผ้าพระกฐิน และทรงหล่อพระประธาน
น้าแรมน้าเทียนเนี่ย
เพื่อประดิษฐานในอาคารบำเพ็ญกุศลหรืออาคารธรรมไตร
อีกชิ้น
วัดนางในธรรมิการามสร้างขึ้นตั้งแต่ปี